ติดตั้ง OpenIV มันง่ายไหม เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ ก่อนที่จะดูคลิปนะครับ ผม stream จี ที เอ V FiveM ทุกๆวันนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง สองทุ่มเลยทีเดียว ยังไงก็สามารถติดตามผลงานติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube Twitch เล่นเป็นประจำนะฮะ ที่เมือง Familia ปังซิตี้ Top Form ยังไงก็ติดตามผลได้ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
เอาละครับ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะฮะ ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำแล้วก็ บอกวิธีขั้นตอนการ ติดตั้ง OpenIV นะครับผม เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะไปเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับ เราไปที่ Google ครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า OpenIV ไปเลย นะฮะ OpenIV แล้วก็เข้าเว็บไซต์ OpenIV ฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะให้เราดาวน์โหลดลงมาเลยนี่ดาวน์โหลดลงมาปุ๊บ นะครับผม เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เปิด Open มาเห็นปะ นี่เลยนะฮะ อ่ะเมื่อเราดาวน์โหลดมาเราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะฮะเป็น โอ วี ไอ นะครับผม Setting นะครับ ก็คือ OpenIV นั่นเอง โอ วี ไอ คือมันตัวย่อนะครับ ดับเบิลคลิกครับผม เมื่อมาในหน้านี้นะครับ ผมจะปิดไว้ครับโอเค เมื่อมาในหน้านี้นะครับผม ให้เรานะฮะจัดการ นี่ครับผม continue รอสักครู่หนึ่งอ่า ตรงนี้เนี่ย เป็นกฎข้อบังคับต่างๆของซอฟต์แวร์นะครับผม รายละเอียดต่างๆนะครับ เราเข้าใจแล้วก็กดนี้ แล้วก็ continue ไปเลย จากนั้นนะฮะ จะเด้งในมันขึ้นมา แล้วกด yes นะครับผม กดใช่นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็จะจัดการติดตั้งตัว Direct DirectX นะครับผม อันนี้ DirectX อ่า ไม่รู้ DirectX สิบเอ็ด หรือว่า DirectX สิบ ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือมัน ถ้าเครื่องของเรายังไม่มี มันจะติดตั้งให้เราเลยนะครับผม ของผมเนี่ยมัน ยังไม่มี เพราะว่าผมเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับผม รอสักครู่หนึ่ง DirectX มาคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไม่หมดนะฮะ ยังไม่หมด <laughs> อันนี้คือเราจะติดตั้งในไดไหนนะครับ ผมก็ติดตั้งในไดซีนี่แหละนะฮะ กดตกลงนะฮะ กด yes เลย รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราเปิด OpenIV เข้ามา ดับเบิลคลิกครับผม เราก็กดตรงนี้ฮะ Windows นะครับผม ตรงนี้เนี่ยให้เรา กดเลือกเป็นเบราว์เซอร์ตรงเขาเรียกว่า browse เขาเรียกว่าหาที่อยู่ของเกมนะครับ ที่อยู่ของเกมที่เราติดตั้งเอาไว้ ของผมเนี่ยติดตั้งไว้ที่ได D ได E นะฮะ ตอนนี้เลยนะครับผม แล้วก็แค่นี้นะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้ ให้คุณผู้ชมเนี่ยค้นหาคำนี้นะครับ หรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ติดตั้งในได C นะติดตั้งเกมไว้ในได C นะก็ไปที่ได C แล้วก็เป็นโปรแกรมไฟล์นะฮะ แล้วก็หาคำว่า Steam นะฮะ แล้วก็ไปที่ Common อ่า Steam แล้วก็จะไปที่เอ่ออ่ะ Steam App นะครับ แล้วก็ไปที่ Steam แล้วก็ Steam App นะฮะ แล้วก็ Common นะครับ แล้วก็จะเป็นชื่อไฟล์ของเกม เกม อ่า จี ที เอ นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผม โอเค ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ จากนั้นเราผมก็เลือกปุ๊บ ถ้ามันขึ้นสีเขียวๆแบบนี้ โอเคฮะ ถูกต้องเลยนะครับผม กดปุ๊บ เราต้องจำไว้ให้ดีๆนะว่าตัวเกมหลักของเราเราติดตั้งเอาไว้ที่ไหนนะครับผม อันนี้เป็นการค้นหา เป็นการติดตั้งนะครับ เป็นการดึงไฟล์นะครับ โอเค nothing โอเค เรียบร้อยฮะ แค่นี้เอง ง่ายๆ ง่ายไหม คุณผู้ชมง่ายไหม หรือว่าคุณผู้ชมไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะ โอเค เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยละกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม